S Class คันนี้ครับ ผมซื้อรถมาราคาประมาณ 200,000 บาท ตอนนั้นที่ไปซื้อ เพราะว่า 1 คือผมซื้อมารถได้สภาพแบบนี้เลย แต่ผมเอากลับมาทำเพิ่มครับ วันที่ซื้อมาเราลองไม่เจอปัญหา นะครับ เรามาเจอปัญหาคือเกียร์ขับไปแล้วเวลาร้อนๆแล้วมันกระตุก ผมยกเกียร์ไป 40,000 กว่า แล้วก็ประตูไฟฟ้าข้างหลังเนี่ยประตูสไลด์ประตูดูดเนี่ยใช้ไม่ได้ โดนค่าซ่อมประตูสไลด์ไปอีกประตูดูดเนี่ยอีกประมาณหมื่นกว่าบาทเกือบ 20,000 นะครับ นี่ใช้ได้หมด แล้วก็เก็บงานเพิ่มต้นไปเรียบร้อยทุนผมเนี่ยน่าจะเกือบแถวๆ300,000ละ300,000แล้วนะครับคันนี้ผมซื้อมาแพงเพราะวันนั้นอ่ะเราไปซื้อเพราะเราอยากได้มากๆเพราะโดยตัวรวมในรถอ่ะมันสวย ผมซื้อในราคาที่แบบว่าไม่ใช่ราคาพ่อค้าเลยวันนั้นเราอยากได้แล้วดูภายในดิ ภายในเป็นมาเป็นแบบนี้หนีไม่ออกไง หนีไม่ออกผมซื้อมาแพงมาก นะครับเราซื้อมาแพงมากสารตั้งต้นที่ราคาหลักหมื่นถึงแสนกว่าๆมีแต่วันนั้นผมซื้อแพงเพราะว่าด้วยรถที่สภาพผมไม่ต้องเก็บงานอีกเยอะ259,000 บาทครับ เกียร์ทำแล้วน้ำมันเกียร์ใหม่น้ำมันเครื่องใหม่นะครับแล้วก็ระบบประตูดูดทำแล้วรถขับดีเลยแอร์เพิ่งไปทำแอร์มาด้วย โดนแอร์มาอีกหมื่นเกือบหมื่น259น่าจะต้นทุนผมแล้ว